โรงเรียนบ้านท่าวะราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 79 หมู่ 8 ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่ เขต 1 ปัจจุบันมีนายชัยพิสิทธิ์ เพชรอมรเมธากุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 11 คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 36 คน เปิดทำการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านท่าวะราษฎร์บำรุง ได้มีการจัดทำกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน โดยส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ที่มีการบูรณาการสอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของ สพฐ ซึ่งมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. กิจกรรมพิชิตดาว เป็นกิจกรรมในชั่วโมงเรียน ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยมีการแบ่งนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม ตามความสามารถในการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย คือกลุ่มดาวแดงสำหรับนักเรียนที่เริ่มต้นการฝึกอ่าน กลุ่มดาวเหลืองสำหรับนักเรียนที่สามารถอ่านออกเขียนได้แต่ยังไม่คล่อง และกลุ่มดาวเขียวสำหรับนักเรียนที่อ่านออกเขียนได้ สามารถเขียนตามจินตนาการ และเขียนเรียงความได้เป็นต้นค่ะ 2. กิจกรรมนำเสนอภาษาไทยและภาษาอังกฤษหน้าเสาธง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ค้นคว้าคำศัพท์ ความหมาย และฝึกแต่งประโยคในแต่ละวัน เป็นการฝึกทักษะในการพูดและการนำเสนอ และฝึกให้นักเรียนได้กล้าแสดงออก
ชายธนวัฒน์ สยพงศ์ วันนี้จะมาเสนอภาษาไทยวันละคำ คำว่า
คำว่า
เคียว
เคียว
อ่านว่า
อ่านว่า
เคียว
เคียว คำว่า คำว่า ไอศกรีม
ไอศกรีม
แปลว่า แปลว่า ไอศกรีม
ไอศกรีม
3. กิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสร้างนิสัยรักการอ่านของนักเรียน ช่วยให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ สามารถนำข้อคิดที่ได้จากการอ่านที่หลากหลายไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข
เช้านี้ครูมีข่าวดีมาบอก ครูทับทิมกล่าวขึ้น เมื่อเด็กๆ ชาย
กับป้าศรีไปหาที่ที่ศาลา ตา ข้อ 4 โจอี
4. กิจกรรมบอร์ดนานาสาระ เป็นการจัดบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ และเป็นบอร์ดให้ความรู้เพิ่มเติม ที่เป็นการกระตุ้นให้นักเรียนอยากที่จะอ่านเพิ่มพูนความรู้ และเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนได้ศึกษาด้วยตนเอง 5. กิจกรรมอ่านเขียนเรียนสนุก โดยโรงเรียนบ้านท่าวะราษฎร์บำรุง ได้จัดให้นักเรียนในทุกระดับชั้น มีการอ่านเขียนคำศัพท์พื้นฐาน ในแต่ละระดับชั้นของตนเอง โดยมีการจัดทำบัญชีคำศัพท์พื้นฐาน ให้นักเรียนได้ฝึกอ่านและเขียน โดยในทุกเช้าจะมีการเขียนตามคำบอก และฝึกแต่งประโยคจากคำที่เขียนตามคำบอก ซึ่งเป็นการฝึกให้นักเรียนได้มีการฝึกอ่าน ฝึกเขียนตามความยากง่ายของแต่ละระดับชั้นในทุกวัน
ข้อที่ 1 ใบหี ข้อที่ 2 โลมา ข้อที่ 3 ทะเล ข้อที่ 4 ชาลี ข้อที่ 5 แม่ค้า ข้อที่ 6 ใบซอ ข้อที่ 7 ใจดำ ข้อที่ 8 ตัววัว ข้อที่ 9 ตัวดี ข้อที่ 10 นาดี
เรียนดีมีความสุข โรงเรียนบ้านท่าวะราษฎร์บำรุง ขอบคุณครับ